อืม
ตอนแรกไม่มีคู่ก็เลย แกได้ไปหามา
นกยุงอ๋อครับ แต่ว่าหมาเข้าไม่ได้หรอกเนาะ มันโกยไหมครับหมามันหลุดไหม
ไม่ครับหมาวัดมันดีอยู่
อ๋อโอ้มีเต่าเลี้ยงเต่าด้วยเนาะ
ครับ
โอ้ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ โอ้มีนก โอ้นกยุง โอ้ ร่มรื่นดีครับวันนี้หนาวหนาวเนาะ แต่ถ้าหน้าฝนนี่แฉะด้วยนะครับนี่
แค่เองน้ำท่วมนี้
โอ้บ่ ผมชอบดูครับ อันนี้เป็นอะไรนั่นนะครับต้นไม้ล้มบ่
ต้นไม้กิ่งมันเขามันหักอย่างบังเขาอยู่นะ
โอ้หักใส่เลยบ่
มันเลยหักใส่ก็เลยตัดออก
โอ้ ดูครับโอ้
ต้นนี้ก็ล่มมาใส่กันเลย
โอ้ในต้นไหน
ต้นหอม
ต้น ใหญ่บ่
ใหญ่ๆ
อ๋อครับโอ้อยู่แบบนี้ มีความสุขเนาะครับเนาะ อยู่แบบนี้ร่มรื่นดีนะมันไข่แล้วบ่ครับนี่มันไข่ยังนี่
ไม่รู้มันไข่ไหม
โอ้ เออผมจะไปทำแบบนี้แหละผมจะไปทำตัวอย่างผมจะทำเป็นคอกนะ ถ้าจะทำคอกไก่ผมจะทำแบบนี้นี่ ง่ายๆนะเอาเหล็กโครงสร้างเหล็กอะเนาะ
เส้นเก่าไว้ทำ
อ๋อเอาเต็นท์เก่าครับ โอ้ เออง่ายดีครับ สันไทยง่ายๆนะครับเนาะนี่นะ
อันแรกตอนแรกเก่า
อ๋อ นี่ผมจะทำแบบนี้นะแต่ว่าหมามันอันนี้ไม่ได้หรอกนะครับนี่ เป็นหมาแต่โอ้นี่นี่นี่โอ้ นี่ผมนี่
อันนี้ปาด ให้อาหารนกแล้วก็เลี้ยงนก
อ๋อ อืมครับ ผมนึกว่าหมาครับ
ก็เลยนกมันตัวใหญ่แล้วเลี้ยงนกยูงแล้วมันตัวใหญ่เราก็เลยเปิดไปเลยเห็น
อ๋อ เปิดให้มันออกมาบ่
ให้หัวอาหาร
อ๋อให้หัวอาหาร
เวลาขี้เกียจออก
เขากินอะไรนี่
กินลำกินพวก กล้วยพวก
โอ้ครับ
ข้าวโพดอะไรต่างๆนะครับ
เวลาเขานอนเขาก็นอนข้างบนอยู่นะครับเนาะสูงๆ
ใช่
อ๋อ โอ้ลมลื่นดี ผมเคยมาลอยกระทงปีที่แล้วสนุกดีเนาะ ผมเคยมาลอยกระทงอยู่ในวัดสานี่เอง โอ้ ล้อมไว้สองชั้นเลยป่ะเนี่ย
ขั้นเดียวครับแต่ต่อมันต่อกันไปต่อไป
อ๋อ อ๋อมันเหลือเนาะ โอ้นี่อันนี้โอ้ทางเข้ากันตรงนี้ครับนี่เนาะ โอ้ เขาทำง่ายๆครับ
ง่าย
แต่ว่า ถ้าไม่เทคานถ้าเป็นหมาชาวบ้านมันดุดเลยเนาะนี่ มันดุดมันโกยนะ
ใช่
โอ้ลมลื่นดีครับ ผมก็ชอบแล้วนี่แบบนี้ <laughs> แต่ว่าฝนตกไม่รั่วไม่เปียกไม่ไหลหรอกเนาะครับไม่รั่วเนาะ
ไม่รั่ว
อ๋อครับ เออชอบ โอ้เต่า แล้วเขา ตัวผู้มีตัวผู้ด้วยป่ะนี่ไม่ตัวผู้เขาจะอันนี้คือปีกตอนไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเขาจะ มีวัดอยู่นู้นแบบเขาปล่อยเลยอยู่ วัด อะไรเนาะผมเคยไปดูนะ
สองคาน
ไม่ครับดู วัดอยู่ตรงเทคโนไหมครับเทคโนสุรินทร์นะ วัดป่าไหมครับวัดป่าโยธาครับ เขาปล่อยเลยมันก็บินโอ้มัน พลึงสวยครับ แต่ว่ามันเร็วครับโอ้มันแบบคนไปใกล้ไม่ได้เลยมันปึ๊บปึ๊บหายมันเร็วมากเลย มันวิ่งเร็วไหมครับ
ครับ
ทำง่ายๆเองนี่อันนี้ทำแบบนี้มันไม่ไหลอยู่มันโอ้สามต่ำทั้งนู้นนะ หลังคานะ
อันนี้คือต่อใหม่หลังคา
อ๋อครับ เย็นดีครับ แต่ทำกำแพงนี่สวยนะครับเนาะ
ครับ
แต่ตอนปีที่แล้วยังกำแพงเก่านะครับ
กำแพงเก่าอยู่เลยครับ
แต่ตอนนี้เพิ่งทำแป๊บเดียวเองนะครับ
ครับ แกเพิ่งมาอยู่ในปี5 เดือน
อ๋อ
ก็ได้เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ครับผม ครับนี่ชอบนกนี่แหละครับบรรยากาศดีครับโอ้นี่ เก่าๆเอามาทำประดับนะครับจัดสวยครับ โอ้ ร่มรื่นดีตอนแรกผมนึกว่าแบบขอนไม้แบบ อะไรอย่างงี้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ผมดูนิดๆหน่อยๆผมชอบอยู่บรรยากาศโอ้จัด โอ้ สวยดีครับ สุดยอดเลย ร่มรื่นครับ โอ้